เนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันสถาปนากรมตำรวจ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้อ่านสารจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว และกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณเป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
โอ้ยจักได้กดหรือบ่กดบ่กล้องนี่ ได้กดบ่นี่กล้อง โอ้วิดีโออยู่ ตัวไปไหนเลยได้ ตัวแล้ว
สารของพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เนื่องในวันตำรวจ วันเสาร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทั้งหลาย
สิบบ่ฮู้สิบสิบ
เนื่องในโอกาสวันตำรวจ เวียนวาบรรจบ อีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมศุกร์นี้ ผมขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดี มายังข้าราชการตำรวจ และพี่น้องประชาชนทุกท่าน ด้วยความจริงใจ ในรอบปีที่ผ่านมา ผมได้เห็นการปฏิบัติงานของเพื่อนข้าราชการตำรวจทั้งหลาย เต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก ต้องประสบกับปัญหาอุปสรรค และข้อขัดข้องนานับประการ ในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่ประชาชน เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย ภายในบ้านเมือง ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าตำรวจทุกนาย ได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ ปฏิบัติหน้าที่